วันนี้ปลามาจิบน้ำชายามบ่ายที่ 1897 เลาจน์ โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพค่ะ ปลาสั่งชาเขียวสยามฮาร์โมนีจากแบรนด์ชาลอนเนอร์เฟลที่เป็น signature ทานกับ Afternoon Tea แบบ full set แล้วยังมีชาให้เลือกอีกมากมายตามความชอบของแต่ละท่าน ถูกใจคนชอบทานชาแน่นอนค่ะ และ Afternoon Tea ที่นี่เปลี่ยนคอนเซปต์ทุกๆ สาม เดือนด้วยนะคะ ที่ 1897 เลาจน์ นี้ตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรม ที่มีเพดานสูงโปร่งสไตล์ยุโรป ผสมผสานการตกแต่งด้วยศิลปะร่วมสมัย และยังมีเสียงพิณที่บรรเลงขับกล่อม vibe ดีมาก เหมาะกับการมาพักผ่อนสบายๆในวันหยุดมากค่ะ ผ่อนคลายกับการจิบน้ำชายามบ่ายในบรรยากาศดีๆ แบบนี้เป็นเอกสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร SCB Private Banking SCB First และ SCB Prime โดยรับส่วนลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ